ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor นะครับ ก็มีสินค้ามารีวิวแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda steed 600 นะครับ เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ custom มาแนว bobber เลยนะครับ คันนี้ได้ถังใหญ่ๆนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลฝังถังนะครับ แต่งมาเป็น bobber นะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มครับ คันนี้เป็นพิเศษนะครับ ผมทำเป็นสีเทาแรมโบนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 100,000นะครับ58,000 บาทนะครับ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับ ไฟแนนซ์ใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ สำหรับผ่อนนะครับก็ผ่อนอยู่ที่งวดละ 4,665 บาทนะครับ ทั้งหมด 36 งวดครับผม ลองฟังเสียงกันดูครับ ถ้าหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ Honda steed 600 นะครับ แต่ง bobber มาหล่อๆเลยนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาเพียง 158,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 091 นะครับ 413 669 นะครับ ติดต่อคุณเอครับอ้อลืมไปนะครับ ไม่ต้องกลัวขัดใจแม่บ้านนะครับ เรามีเบาะจุ๊บเป็นเบาะซ้อนแถมให้ฟรีนะครับ ช้าไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรีบอ้อนเมีย ขอซื้อเลยครับ ขอซื้อเลย สนใจรีบโทรมาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ